สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ รดน้ำต้นไม้ค่ะ ช่วงนี้นะคะโควิดระบาดนะคะ เราต้องอยู่บ้านค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ที่บ้านต่างจังหวัดนะคะ คือปลูกบ้านเนี่ยรอบๆบ้านเนี่ยมีแต่ต้นไม้เลยค่ะ ก็จะเป็นมีทั้งต้นกล้านะคะ แล้วก็บางทีบางต้นมันก็งอกขึ้นมาเองนะคะ ถ้ามีเมล็ดร่วงลงไปนะคะ อย่างพวกต้นมะม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นต้นหมากเนี่ยคือยาย ยายเอามาเพาะไว้ค่ะ แกน่าจะเพาะไว้สำหรับที่จะย้ายไปไร่นะคะ
สายมันไม่ถึง
เพราะว่าส่วนที่บ้านนั้นมันแน่นด้วยต้นไม้เยอะไปหมดเลยค่ะ คือก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านหรือบ้าน แต่ว่ามันต้นไม้เยอะจนกลายเป็นป่าไปแล้วนะคะ ต้นไม้รอบบ้าน หลายๆต้นนั้นมันอย่างต้นมะม่วงเนี่ยนะคะ ก็มันไม่ใช่ต้นที่เป็นพันธุ์ที่เขานิยมอะนะคะ มันจะเป็นงอกขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างต้นต้นนี้นะคะ ไม่รู้จักชื่อเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆทราบนะคะ ก็ช่วยบอกหน่อยนะคะ ต้นเนี้ย คือที่มาที่ไปอ่ะ มันเหมือนว่ามันมีต้นหนึ่งอยู่ที่ไร่นะคะ แล้วตาแกก็แอบขายอะค่ะ ขายได้ต้นไม่ได้ใหญ่มาก แต่มีคนต้องการนะคะ ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นต้นอะไร เหมือนว่ามันจะออกดอกเป็นสีเหลืองนะคะ มีคนอยากได้นะคะ ขอตาซื้อ แกก็ขายไปหลายพันเหมือนกันนะคะ ก็เออแฮะ ทำไมมันเป็นต้นที่มีมูลค่านะคะ พอขายไปแล้วทีเนี้ย ผ่านมานานเหมือนกันค่ะ หลายเดือน มันน่าจะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ใต้ต้นมันก็มีต้นกล้างอกขึ้นมานะคะ ยายจำได้ว่ามันเป็นเหมือนว่าเป็นเม็ดของต้นที่ตาขายไปนะ แกก็เลย อ่า ขุดมาเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ เนี่ยก็โตประมาณนี้ ใบใหญ่พอสมควรค่ะ ใบใหญ่พอสมควร อาจจะเป็นต้นไม้มงคลเนอะ ก็คือก็ยังไม่ได้ไปหานะคะ ว่ามันเป็นชื่อต้นว่าอะไร เนี่ยค่ะ สองสามต้น ยายแกลงทุนซื้อท่อค่ะ มาวางเพื่อที่จะเพาะต้นนี้นะคะ มันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเห็นเหมือนเพาะมาประมาณปีกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าใบมันใหญ่ค่ะ ใบมันใหญ่เลย ก็เดี๋ยวจะรอดูตอนโตนะคะ มันจะออกดอกสีเหลืองไหม แต่ไม่รู้จะโตหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันจะมีต้นไม้ต้นอื่นๆ อ่า บดบังแสงแดดเยอะเลยค่ะ อยู่บ้านนะคะก็ สองสาม วันรดทีอะไรอย่างเงี้ยพอได้นะคะ แต่ว่าถ้าทิ้งไว้นานๆนะคะ มันต้นไม้มันก็เหี่ยวเหมือนกันค่ะ มันก็อยู่ได้ด้วยน้ำค่ะ สำหรับหน้าแล้งนะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนก็ไม่ต้องรดก็ได้ค่ะ มันชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะ ส่วนมะพร้าวต้นนี้นะคะที่เห็น เอ็นเอ็นเนี่ยนะคะ ก็คือมันโตใช่ไหมคะ ใบมันก็ เอ่อ มันจะมีสายไฟฟ้าอยู่ด้านบนนะคะ เราเกรงว่าเวลาที่ลมแรงๆนะคะ ใบมันจะไปถูกสายไฟนะคะ ซึ่งจะทำให้ช็อตได้ ก็เลยตาน่าจะอยากขุดย้ายไปนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ต้นมันใหญ่ก็เลย ขุดไว้เฉยๆนะคะ ล้อม แต่ว่ายังไม่สามารถย้ายได้นะคะ แกก็เอาไม้เนี่ยค่ะมาค้ำไว้นะคะ กันล้ม ก็เดาว่าก็คงไม่น่าจะได้ย้ายไปไหนนะคะ น่าจะอยู่ตรงนี้อีกนาน เนี่ยค่ะ มันก็ยังไม่ตายนะคะ คือถูกล้อมไว้ คือล้อมไว้หมดแล้วนะคะ ล่างข้างล่างนะ คือขุดพร้อมที่จะย้ายไปแล้วค่ะ ต้นไม้เยอะมากนะคะ โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นต้นมะม่วงเนี่ยก็คือจะงอกเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ตั้งใจปลูก มันมีแต่มะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงที่เขาไม่ค่อยนิยมกินกันนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็อยู่บ้านและรักษาสุขภาพกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ